สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดตัวละครสุดเท่อีกตัวหนึ่งกันครับ นั่นก็คือพี่คลั่งรัก Cameraman ของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็น Cameraman อีกตัวหนึ่งที่เขาชื่นชอบกับ ที วี Woman นะครับอ่าแต่ตอนนี้มาพร้อมกับโอ้โหพลัง Astro หรือเปล่าครับโอ้โหโคตรโหดครับ ยิงทีเดียวส้วมตายครับนี่เราก็มาวาดกันเลยดีกว่าครับ โดยการวาดเป็นแนวนอนครับสี่เหลี่ยมแนวนอนเป็นกล่องเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นกล้องนั่นเองครับ แล้วตรงนี้คือตาครับ เป็นกระจกเลนส์มันครับนี่ก็เหมือนเป็นหน้าตาของ Cameraman ครับมันก็จะบี้ๆนิดนึงอย่างนี้ครับ แล้วก็มีหมวกกล้องนะปีกกล้อง หมวกปีกกล้องนะแบบนี้อ่า เวลาเราขึ้นหัวของ Cameraman ก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีปีกหมวก เฟิร์บยาวไป นี่ ไม่วาดก็ไม่ได้นะเพราะตัวละครนี้โผล่มานี่โคตรเท่เลยครับโชว์ความหล่อให้กับที วี Woman นะ <laughs> สุดสุดโหดนะครับตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีบทบาทนึกว่าเป็นตัวแบบเงาเงาเปลี่ยวๆเดินบื้อๆอะไรนะตอนนี้นี่โอ้โหได้พลังอย่างโหดครับ อันนี้เป็นเลนส์กล้องเปล่าครับตรงนี้ครับ เติมไปครับ detail ก็จะจัดจ้านนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้มันมันมีแพ็คหลังมีแบบอาวุธสุดๆแล้วนะครับน่าจะ high technology แล้วช่วงนี้ นี่วาดเป็นกล้องครับ อ่า เวลาเวลาเราขีดเส้นจากซ้ายไปขวาเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนมุมกระดาษนะเปลี่ยน เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนที่แล้วก็อ่าขยับมุมเล็กน้อยแล้วเราค่อยลากนะมันจะลากแล้วเส้นตรงนะเนี่ยพยายามลากจากบนลงล่างแล้วแล้วนี่คืออนาโตมีอนาถานะเส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนี่เส้นเอวกางเกงในอ่า เราก็ลากมันเป็นโครงล่างนะผมจะทำท่าเท่ๆครับ นี่แขนท่อนบนท่อนล่าง ปึ๊บอ่าแล้วก็มือครับมือผมจะให้มันแบบอ่า กำลังจะปล่อยคลื่นไฟฟ้านะแบบนี้เลยนี่ พอโหเห็นปุ๊บนี่บอกได้เลยว่าโคตรเท่ครับตัวนี้ เครื่องแบบเครื่องเครื่องแบบที่มันใส่เป็นชุดเกราะอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบหรูนะครับ แต่ดูเท่นี่จัดขาหน่อยให้มันถ่างๆนิดนึง นี่ก็ขาท่อนล่างแล้วก็เท้า อ่าผมบอกเลยนะเพื่อนๆต้องพยายามวาดโครงให้ได้อย่างน้อยเหมือนผมนะคล้ายๆผมแบบเนี้ยเออจะสวยกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะแต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆจะสามารถวาดรูปได้เป็นเร็วนะครับบอกได้เลยนะไม่มาไม่ว่าจะมารูปแบบไหนนะรูปแบบที่ผมวาดนี่คือเป็นเร็วที่สุดนะ <laughs> ที่มั่นใจเพราะผมเป็นสายลวกนะครับอ่า ผมก็จะรู้ว่าอะไรที่จะทำให้เราวาดรูปแล้วขึ้นรูปได้รวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าเหมือนหรือหรือหรือไม่เหมือนนะ อ่าเพราะสายลวกจะมีแต่คล้ายอย่างเดียวนะครับ นี่ แล้วพอคล้ายอย่างเดียวปุ๊บไม่ต้องบอกครับ ความเร็วก็จะตามมาครับ ฉะนั้น การวาดลักษณะคล้ายผมนี่จะเร็วที่สุดนะ คิดว่านะ <laughs> เร็วกว่านี้คือไม่ร่างโครงอ่ะ แต่ว่า ซึ่งเป็นไปไปได้ยากสำหรับมือใหม่นะครับการที่เราไม่มีโครงอ่ะ มันก็เหมือนกับเราไม่มีไม่มีพื้นฐานนะ เออ มันก็จะเกิดความผิดพลาดได้ค่อนข้างจะสูงนะ สูงกว่าสายลวกอีกอ่ะ <laughs> ฉะนั้นวาดไปประมาณตามผมเนี่ยแหละครับ อ่า แล้วเก่งกว่านี้แล้วค่อยไม่ต้องมีโครงนะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นเกาะที่เป็น อ่า ปกเสื้อนะครับ เนี่ย นี่แล้วก็เติม เติมเกาะ อ่า ประมาณนี้ มันจะหักมุมหน่อยนะครับ เพราะมันจะมี backpack ที่หลังด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นเกราะตรงช่วง ช่วง อ่า ช่วงคอนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเกาะตรงหน้าอกที่จะเหมือนเป็น อ่า ที่จับนะ คือผมยังไม่รู้ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรนะ เออ เห็นแค่ว่าแม่งออกมาปุ๊บเสร็จออกมาจากห้องแล้วก็ยิง ยิงไฟฟ้าขึ้นมาเลยนะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วส้วมก็ตายนะ <laughs> โคตรโหด แล้วส้วมไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ บอกเลยครับพี่คลั่งรักคราวนี้มานี่ของจริงนะครับ แล้วมาในมาดเข้มด้วย โอ้ แล้วสีเสื้อนี่ก็เสือกเป็นแบบ เป็นแบบสีน้ำเงินเลยอ่ะ เออ ทั้งตัวครับ นี่ประมาณนี้ครับ มันเหมือนเป็นที่จับล็อกอะไรสักอย่าง ก็ผมอาจจะมั่ว detail เยอะหน่อยนะ <laughs> เนี่ยแหละครับ การวาดครั้งแรก อืม การวาดครั้งแรกนี่มันไม่ค่อยมีอะไรสมเหตุสมผลนะ ขอให้วาดได้ดูคล้ายๆก็พอแล้วนะครับ คือพูดง่ายคือฝึกการขึ้นรูปนะครับ เนี่ย ขึ้นรูปให้เป็นก่อนครับ อืม ส่วน detail ส่วนความสวยอะไรเนี่ย มาตามเอาข้างหน้าเลยนะ เอามาตามมาหน้างานเลย <laughs> นี่นี่เข็มขัดนะครับ แบบนี้เลยเป็นชั้นๆ นี่ โอเค เราก็จะมาเอาตรงที่ อ่า ง่ายๆก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ เป็นเกาะไหล่ครับ นี่ปึ๊บ เราพยายามขึ้นโครงแบบ แบบเส้นง่ายๆก่อนนะ เวลาเราวาดรูปเราต้องนึกถึงโครงเส้นง่ายๆ อย่าไปดู อย่าไปดูแบบ detail นะ ให้ดูภาพรวมออกมาก่อนนะ พยายามนึกถึงภาพรวมว่ามันเป็นทรงไหนนะ ถ้าเรานึกถึงภาพรวมได้แล้วรู้ว่ามันเป็นทรงแนวๆเนี่ย ทรงเลขาคณิตเนี้ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมู อะไรอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมวงกลม แล้วเราก็ค่อยขึ้นไปทีละชั้น แล้วก็เติม detail มันก็จะง่ายนะ อันนี้เหมือนเป็นหลอดไฟมั้ง แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับถ้าถ้ามีแบบแล้วแบบมันไม่ได้เป็นสามมิตินะมันก็ยังดูยากหน่อยนะบางที นี่เพราะเราไม่ได้เห็นโครงสร้างภาพรวมแบบจริงๆนะเราเห็นแค่แบบเปลือกนะ ฉะนั้น detail ผมเอามาผมก็เป็น detail แบบเปลือกเปลือกอะ <laughs> ผสมมั่วอีกต่างหาก อันนี้ผมก็วาดเป็นเกาะนะนี่เกาะมันจะมันจะแบบเกาะล้ำลงมาตรงแขนท่อนบนเลยครับเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน นี่ค่อยๆเล็มไปครับ อ๋อจะขึ้นยังไงดีวะ ประมาณนี้แล้วกันติดติด แล้วก็ขีด อ่ายื่นมาตรงนี้ โอเคเนี่ยให้มันเป็นเกาะ แล้วก็มี เนี่ยลายอย่างเงี้ย เกาะมันจะเหมือนเป็นสองชั้นนะครับเนี่ย โอเคมั้งเนี่ย มีจักรแลนะครับแล้วก็วาดเป็น ชุดเสื้อเชิ้ต อืม เติมระยงระยับลงไป ไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นเกาะนะเป็นเกาะตรงสีข้างมัน นะ เอ่อประมาณนี้ อ่า คือตัวนี้นี่คือผมยังไม่เห็น detail อะไรที่มากกว่านี้นะเออ มันก็เลยทำให้วาดแบบขาดขาดเกินเกินไม่เข้าใจว่าอ่าตรงนี้มันคืออะไรนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเน็กไทนะครับอ่า นี่เอามาปิดตรงนี้มันเลย ทับไปเลยครับฟึบ อ่าเวลาวาดเน็กไทก็แบบผิวเลยนะผิวโต้ลมเออแล้วก็มีลาย อ่าอาจจะทับๆกันหน่อยนะเนี่ย ขีดๆไปครับอย่างเงี้ยโอเค นี่ ค่อยๆเหลาเป็นรูปเป็นร่างนะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นเกราะเหมือนกันครับเกราะมันก็จะไล่ไปเลยอ่ะ ปึ๊บอย่างนี้ อ่า อย่างนี้มั้ง <laughs> แล้วก็แขนก็จะเหมือนเป็นปลอกแขนนะครับนี่ เนี่ยมันสุดตรงนี้ละ เห็นไหม นี่ มันก็จะเหมือนยัดตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นปลอกแขนนะครับปึ๊บ เหมือนเหมือนปลอกแขนเนี่ยพวกนินจาซามูไรอะไรประมาณเนี้ยแบบเท่ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับอ่าหลอดนีออน คือตัวนี้มันขับเคลื่อนด้วยพลังงานแอสโตรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแบบ มีหลอดไฟขึ้นทั้งตัวนะ แบบเท่ๆอ่ะ มีออร่าเหมือนมีออร่าพลังนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็วาดนิ้ว นี่ อ่า นี่ ตรงนิ้วของมันนี่อ่าตรงภายในมือนี่ผมจะให้มันเป็นพลังไฟฟ้าเลยนะแบบปั๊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 บแบบเท่ๆเลย <laughs> ผมว่าตัวนี้ตอนหลังนี่ผมว่ามันมันแกร่งมากแล้ว คราวนี้มันน่าจะปกป้องทีวีวูแมนได้แล้วนะเนี่ย นี่ประมาณนี้เลย ปั้นนิ้วให้สวยๆนิดนึง อ่า นี่เนี่ยมือมันกำลังจะแบบแป๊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 บอ่า <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะจินตนาการออกหรือเปล่านะ เวลาเราวาดไปบางทีเราก็นึกว่าจินตนาการในสิ่งที่เราอยากให้เป็นนะเออ ก็ค้างไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาวาดเป้ากางเกง อันนี้นี่ก็ตลกนะผมเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเป้ามันแบบ เหมือนกับซิปมันแตกอะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเกาะหรือเปล่านะเออผมไม่ไม่แน่ใจนะมันเป็นเกาะที่คุมเป้าหรือเปล่าแต่ลักษณะมันเหมือนกับซิปแตกเลยนะ ดีไซน์แล้วรู้สึกเหมือนซิปแตกแล้วกางเกงในมันโผล่เออประหลาดดี เนี่ยมันเป็นเกาะอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นมันเป็นเกาะกางอ่าเกาะกระโปรงหน้าอ่า เนี่ยแล้วแหลมๆอืม แต่มันดันเสือกแหวกตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับซิปแตกเลยว่ะ <laughs> อ่าเนี่ยแล้วก็ครอบไป เฮ้ประมาณนี้เลย อ่า มันจะขึ้นมา แล้วก็เข็มขัดมันก็จะทับนะนี่คือรอยรอยยับของเสื้อ นี่วาดเสื้อ นี่ โอเค โห ผมว่าได้อยู่นะตอนนี้ แล้วก็มาต่อที่ขาเลยครับ ขาก็แบบอ่าวาดออกมาให้มันมีรอยยับเป็นกางเกงหน่อยครับ ดูตามโครงเราเลยนะโครงเราเรามันแคบก็เพิ่มกางเกงเข้าไป เหมือนเราใส่กางเกงแล้วมีหัวเข่านี่หัวเข่าทรงแหลมๆอ่า นี่วาดเป็นเกาะขาครับ มีมีลายเป็นเกาะประมาณนี้เลยแหลมๆ มีวงกลมเป็นไฟครับ ฟึบแล้วก็เท้า เล็กๆนิดนึงตรงนี้ตรงปลายเท้าอ่า เจอ สวย <laughs> โอ้โห ผมขึ้นมาดีนะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆขึ้น Anatomy มาดีนะ ทรงมันก็จะดูเท่เลยนะ นี่อันนี้ผมรู้สึกว่าผมขึ้นทรงมาดีนะ แล้วก็พอดี พอดีกับกระดาษเลยนะ ไม่ล้นออกไปนะ การกะระยะถือว่าใช้ได้นะ <laughs> ปกติขาดขาดเกินเกินนะ อันนี้มาโอเคครับ นี่ เนี่ยมันมาพอดีเลยนะครับ ไม่ล้นเกินครับ พอดีเป๊ะเลย สุดเลยครับอันนี้ อ่า เนี่ยค่อยๆลากหลายเส้นจนกลายเป็นรองเท้าสุดเท่นะครับ นี่สวย นี่เติมลายก่อน โอเค นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้ขาสองข้างแบบเท่ๆแล้ว อือหือ นี่ทรงแม่งมาดีเลยอะ <laughs> วะเดี๋ยวเรามาวาดแขน ตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่นะ เกาะไหล่ หรือเปล่าวะ อะไรก็ไม่รู้แหลมๆ วาดวาดไปครับ อันนี้ผมมั่วแล้วนะ <laughs> เพราะว่าแบบที่ผมเห็นนี่ก็คือจะเป็นแบบด้านข้างนะ อย่างเงี้ย เออ มีอยู่แบบเดียวด้วยนะ มันทำให้ผมนี่นึกนึกมุมอื่นไม่ออกนะครับ อ่า เพราะว่าตัวนี้เพิ่งจะออกมาแค่ฉากเดียวนะครับ ฉากที่เดินออกมาแล้วก็ยิงแสงเลยนะ <laughs> นี่ ตัวนี้มันเรียกว่าใหม่มากนะ อ่า เนี่ยวาดเป็นเกาะไปครับ เอาให้มันดูคร่าวๆคล้ายๆนะครับ อ่า อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นเกราะ อ่า ต่อไปก็ อ่า ตรงนี้เป็น แบบ แบบแขนเสื้อมันพับแล้ว นี่ ประมาณเนี้ย ล็อกไว้ แล้วก็เป็นปอดแขนท่อนล่าง ชูวับ นี่ เวลาลากก็อย่างนี้นะครับ มีนูนตรงข้างบนแล้วค่อยมาแคบตรงข้อมือนะ มันจะสวยนะครับ ผมก็ชอบวาดสไตล์นี้นะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆดูบ่อยๆเนี่ย เนี่ย ดูช่องผมบ่อยๆก็จะเห็นนะ ผมมักจะขึ้นแบบเนี้ย นี่ แล้วก็เป็นปลอกแขนครับ เอ แล้วก็วาดนิ้วเป็นข้อๆ ปึ๊บ เอ ตรงนี้ก็แบบเหมือนทำ ทำมือแบบกำลังจะขยำขยู่นะครับ นี่ เนี่ยประมาณเนี้ย อื้อหือ มันกำลังจะเสกสายฟ้านะครับ เสกพลังแอสโตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมมาเพิ่มตรงนี้ว่ะรู้สึกว่าหัวมัน หัวมันสั้นไปหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขยับมานิดนึง เราปรับได้นะครับ นี่ ให้หัวมันยาวขึ้นอีกนิดนึง มันจะได้ดูเข้ากับทรงตัวของมันนะ นี่ ยังหล่อครับ <laughs> มาต่อไปก็เป็นแพ็คหลังนะแพ็คหลังนี่ก็จะเป็นกลมๆเหมือนดวงอาทิตย์นะเออพยายามวาดให้โค้งที่สุดนะ ของผมนี่ไม่ค่อยจะโค้งเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะกลมสักเท่าไหร่นะกลมโค้งเนี่ยของผมนี่คือโค้งมั่วๆนะเนี่ยให้มันดูเหมือนกลมๆนะ ส่วนใหญ่ผมวาดให้มันดูคล้ายๆนะเนี่ยเหมือนจะกลมนะจริงๆมันไม่กลมเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ลากเป็นเกราะมานะครับ ปึ๊บ นี่เคลือบมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ แบบสองชั้นนะครับ โอเค มันจะเหมือนเป็นวงกลม หลายๆวงล้อมรอบนะครับแล้วข้างในก็เป็นแหล่งพลังงาน ชาร์จพลังงาน เออ เดี๋ยวผมขอจัดทรงก่อนนะ เนื่องจากมันวงใหญ่เหลือเกิน เออ อันนี้คือวงรอบนอกครับวงรอบนอก สองสองเส้นอ่าแล้วก็มาวงรอบในครับ อ่านี่ ผมนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ ก็อดกันดั้มนะครับ <laughs> โคตรเหมือน นี่ประมาณนี้ครับ โอ้โหอย่างเท่ เนี่ยประมาณนี้แหละคร่าวๆต่อไปผมจะเพิ่มสายฟ้าครับที่มันยิงอ่ะแบบเฟี้ยวๆเลยนะก็ลากตัดๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โหอย่างเท่ครับเนี่ยลากไปเลยครับมั่วๆปาดทับปาดทับ อ่าฟืบไฟฟ้ามานะพร้อมกับขายมังคุดด้วยนะ <laughs> สี่โลร้อย <laughs> จังหวะโคตรมู ใหม่ๆสดๆจากสวนนะครับสี่โลร้อยครับตอนนี้ฟ้าผ่าผมกำลังคึกเลยครับขึ้นเลยมะนี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงพร้อมกับขายมังคุด สายฟ้าสี่กิโลร้อยครับจัดไป เนี่ยประมาณนี้ครับทะแยงหลักๆแหลงๆเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมไปครับนี่ ดูครับโอ้ โคตรทรงพลังครับนี่อย่างเท่ เอ้าเกือบลืมครับ มันจะต้องมีลายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเพิ่มลายครับ กางเกงมันเหมือนจะมีลายเกาะด้วยนะครับเออเนี่ย ผมดันลืมใส่ <laughs> เนี่ยก็ก็ขีดเป็นลายนะเหมือนเป็นลายเกาะหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะก็ขีดไปเลยนะแบบเนี้ย เปิดเปิดเปิดไปครับ ก็ประมาณนี้แหละมา แค่นี้ก็เท่แล้วครับ ยิ่งเท่ขึ้นอีกขั้นมาเซ็นสองจังหวะเลยเฟี้ยว พลังแสงออร่าพี่คลั่งรัก สุดโหดด้วยนีออนเขียว ระบายสีฟ้าอ่อน สามศูนย์สอง ให้ดูเรียบแต่เท่เฉดเงาเฟี้ยวเงาะด้วยน้ำเงินเข้ม สามศูนย์เจ็ด ใช้สีเทา หกศูนย์สอง จุดจูเป็นเฉดเงากล้องสีขาวเฟี้ยวเฟี้ยวเน็กไทดูโดดเด่นเป็นสง่าราศีด้วยเหลือง สี่ศูนย์สาม และเลงสีเขียวมรกต สองหนึ่งหนึ่ง ลงให้ยับโดยเว้นแสงขาวประหยัดสีแบบรั่วๆทับอีก layer ด้วยน้ำเงิน สามศูนย์แปด ผสมให้เข้มเพื่อความเท่ระบายเบนสีม่วง เจ็ดศูนย์สอง อีกชั้นยิ่งเท่อย่างเฟี้ยว โอ้โหมานี้อย่างหล่อ